สวัสดีครับ วันนี้ ก็ขอสวัสดี Merry Christmas นะครับ ขอแสดงความยินดีกับชาวคริสต์ด้วยนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่อง สถานการณ์ของโรคโควิดนะครับ โควิด โควิดกลับมาอีกแล้วนะครับ เริ่มกลับมาอีกแล้ว ก่อนหน้านั้นก็เห็นเหมือนกับว่ามันปกตินะครับ แต่กลับมาอีกแล้ว บางทีอาจจะมีการปิด คนในไม่ให้ออกคนนอกไม่ให้เข้านะครับ ของแต่ละจังหวัดกันเกิดขึ้นก็ได้ครับ ต้องระมัดระวังนะครับ เรื่องนี้นะ ซึ่งถ้ามีใครเดินทางข้ามจังหวัด อาจจะต้องมีการกักตัวกันเหมือนเมื่อก่อนนะครับ ยุ่งเลยถ้าเป็นอย่างนั้น เพราะว่า ตอนไปก็โดนก็สิบสี่วัน พอตอนกลับก็อีกสิบสี่วันอีก เสียเวลานะครับ เรื่องงานเรื่องการในหลายเรื่องต้องระมัดระวังนะครับ ช่วยฟังข่าวด้วยนะครับ นะครับ โดยเฉพาะตอนนี้นะครับ ลุงพลนะครับ ลุงพลป้าแตนได้ข่าวว่าจะไป หาคุณหมอปลานะครับ ที่เพชรบุรีนะครับ ก็น่าจะประมาณเดือนหน้าเลยครับ ไปปลายเดือนนะครับ ได้ข่าวได้ข่าวไปปลายเดือนนะครับ นะครับ ต้อง ตรวจสอบกันด้วยนะครับ ลุงลุงพลครับว่าจะไปได้ไหมนะครับ ถ้าไปไม่ได้ก็ ก็ไม่ไม่ไม่เป็นไรนะครับ ลุงพลไม่ต้องไป ข้อนี้ก็ด้วยความเป็นห่วงนะครับ คุณหมอก็ใจดีแกไม่ว่าอะไรหรอกนะครับ ต้องดูสถานการณ์ก่อนนะครับ ซึ่งถ้าไป หาคุณหมอปลาเนี่ย มันต้องผ่าน สมุทรสาครนะครับ ผ่านสมุทรสาคร สมุทรสงครามนะครับ นครปฐม แล้วก็เข้าไปราชบุรีเพชรบุรีก็หลายจังหวัดแล้วครับ ถ้าไม่มีอะไรก็น่าจะไปได้นะครับ น่าจะมีปัญหาไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะเราเราผ่านเราไม่ได้แวะที่ที่จังหวัดที่ว่าเขามีปัญหาเรื่อง โควิดกันนะครับ ตอนนี้ก็หลายจังหวัดเลยนะครับ บางจังหวัดก็เห็นว่าตรวจพบกันแล้ว อย่างทางปากใต้นู้นได้ข่าวว่าเขาตรวจพบกันบางจังหวัดแล้วก็กักตัวกันคนสองคนเห็นว่ามีมีมีบ้างสักคนสองคนได้ข่าวนะครับ ได้ข่าวมาอย่างนั้น เห็นเพื่อนเพื่อนเขาเขาบอกกันมาบางจังหวัดมีแล้ว นะครับ อ่าถ้าไปไม่ได้นะครับ ก็ก็งดเลยครับ ไม่ต้องไปนะครับ คุณลุงพลครับนะต้องงดไปเลยนะครับ ให้ให้ให้โรคโรคนี้มันซาซาลงสักหน่อย เพราะนี่มันก็มารอบสองแล้ว น่าจะไม่นานนะครับ น่าจะไม่นาน แต่ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ พยายามใส่มุกใส่แมสกันนะครับ ไปไหนมาไหนครับ ระวังด้วยนะครับ งานอื่นๆก็เหมือนกันนะครับ งานอื่นๆก็ ที่จังหวัดใกล้เคียงที่ลุงไปก็ ก็ระมัดระวังด้วยนะครับ ระมัดระวังด้วย เพื่อความปลอดภัยของ ของเราเองแล้วก็เพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆคนในครอบครัวอะไรนั้นก็ขอให้ดูแลสุขภาพกันนะครับ ลูกๆหลานๆก็ขอให้ดูกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมก็พอดีช่วงกำลังจะถึงปีใหม่นะครับกำลังจะถึงปีใหม่เนี่ยผมก็ขอถือโอกาสนี้นะครับขออวยพรให้ คุณลุงนะครับและก็คุณป้าแตนและก็เพื่อนๆบ้านกกอกทุกคนเลยนะครับ ว่าผมก็ขออวยพรนะครับให้คุณลุงคุณป้าแตนนะครับ เพื่อนๆมีสุขภาพดีนะครับ มีความสามัคคีนะความรักความกลมเกลียวกันอะไรนะครับอยู่กันให้มีความสุขนะครับ และขอให้ประสบความสำเร็จ ในการสร้างบ้านกกอกนะครับให้เป็นสถานที่ที่น่าท่องเที่ยวนะครับ อีกแห่งหนึ่งนะครับขอให้ประสบความสำเร็จด้วย ท้ายนี้ก็ผมก็ไหนๆก็ปีใหม่แล้วผมก็ขออวยพรให้กับ ยูทูบเบอร์ทุกท่านด้วยนะครับนะครับท้ายนี้ผมขอให้ปีใหม่ก็อวยพรให้กับเพื่อนๆยูทูบเบอร์นะครับทั้ง ในประเทศของเราและก็ต่างประเทศด้วยนะครับต่างประเทศไปถึงต่างประเทศเลยของของลุงพลนี่โอ้ เพื่อนๆเยอะนะครับ เอฟ ซี F อะไรกันเยอะนะครับติดตามกันนะครับ นะครับผมก็ขอถือโอกาสนี้นะครับ ในวันปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับขออวยพรให้เพื่อนๆและชาว YouTube นะครับ ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับแล้วก็ผู้ชมผู้ติดตามด้วยทุกท่านเลยนะครับ ขอให้มีความสุขมีความเจริญมีความก้าวหน้านะครับ ขอแสดงความยินดีนะครับอย่างจริงใจนะครับ สำหรับการเริ่มต้นใหม่ ของปีใหม่นี้นะครับ ปีที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังนะครับ และก็ความตั้งใจใหม่ๆของแต่ละคนนะครับ และก็ ขอให้พวกเราทุกคนนะครับ มีชีวิตโดยมีชีวิตอยู่ด้วยความสนุกสนานนะครับและมีความ ร่าเริงเบิกบานนะครับ และขอให้ เราได้ทำงานร่วมกันกับผู้อื่นนะครับ มีความเบิกบานใจที่เราได้ทำงานร่วมกับผู้อื่นนะครับ และขอให้สถานที่ที่เราอยู่เป็นสถานที่ที่เราและเพื่อนๆของเรานะครับต่อสู้เพื่อที่จะมีความสุขด้วยกันนะครับ และก็เป็นสถานที่ที่เราจะได้รับสติปัญญานะครับและความอุดมสมบูรณ์ ของจิตใจด้วยนะครับ และก็ก้าวหน้าไปด้วยกันบนเวทีของสังคมนะครับ อย่างร่าเริงเบิกบานนะครับ ขอให้พวกเรานะครับ ทุกคนนะครับ ประดับประดาชีวิตของเราด้วยบุญวาสนานะครับ และก็บุญกุศล ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ขณะเดียวกันก็ขอให้เพื่อนๆนะครับทุกคนนะครับพยายามต่อสู้อย่างเต็มที่นะครับ เพื่อจะขยายวงมิตรภาพของเรานะครับให้กว้างขวางยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ และขอให้พยายามทุ่มเทงานนะครับ เพื่อชุมชนของเรา นะครับ เพื่อท้องถิ่นของเรานะครับให้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ขอให้ทุกๆคนพบกับความสุขนะครับ ความเจริญความรุ่งเรืองนะครับ ความสมหวังมีชัย ตลอดไปนะครับ อันนี้ก็ผมก็ ขอมอบของขวัญนะครับ เป็นคำอวยพรเล็กๆน้อยๆนะครับ จากผมกับน้าเดชครับ ก็ขอให้ทุกคน มีความสุขนะครับ ไม่ว่า เพื่อนๆที่บ้านกกอกหรือที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ คนที่เข้ามาดูนะครับ เข้ามากดติดตามอะไรก็แล้วแต่นะครับ ในปีใหม่นี้ ผมขอถือโอกาสนี้นะครับอวยพรให้ท่าน ทุกๆคนเลยครับ มีสุขภาพดี มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ตอนนี้โควิดก็ ไปลามกันทั่วโลกนะครับ ทางยุโรปอเมริกานู้นก็มีนะครับ ก็ขอให้ช่วยกันระมัดระวังดูแล สวมแมสสวมอะไรกันไปด้วยนะครับ เวลาไปไหนนะครับ แล้วก็ฟังข่าวจาก ของกรมประชาสัมพันธ์ของรัฐบาลด้วยนะครับ ว่าเออตอนนี้มัน ข่าวก็เป็นยังไงบ้างก็กักกันไหมอะไรเนี่ยเหมือนในประเทศไทยดูว่าเขากักกันไหมก็ว่ากันไปนะครับ ถ้าว่า เขากักกันก็เราก็พยายามไม่ต้องออกไปไหนนะครับ อยู่ที่บ้านดีที่สุดนะครับ อยู่ที่บ้าน อาหารการกินก็เออ ช้อนช้อนกลางอะไรของตัวเองไม่ต้องไปร่วมกับคนอื่นอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็ขอให้ ดูแลตัวเองด้วย อยู่ที่บ้านอย่างมีความสุขนะครับ ตอนนี้ก็อยู่บ้านดีที่สุดนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ จากผมน้าเดชครับ สวัสดีครับ